ข้อ 1 อย่าหลงเชื่อคนแปลกหน้าที่เข้ามาเพื่อป้องกันการทำร้ายลักพาตัว ข้อ 2 อย่าวิ่งเล่นขึ้นขึ้นลงลงบันได หรือห้อยโหนราวบันได ข้อ 3 อย่านำของแหลมหรือของมีคมมาเล่นเพราะอาจพลาดพลั้งทำให้บาดเจ็บได้
ข้อ 4 อย่าปีนป่ายต้นไม้ เพราะตกลงมาอาจแขนหักขาหักหรือพิการ 5 อย่าขว้างปาของแข็งหรือของหนัก เพราะอาจทำให้ผู้อื่นได้รับอันตราย ข้อ 6 หลีกเลี่ยงอาหารหวานรสจัดสีฉูดฉาด
ข้อ 7 อย่าเล่นใกล้บริเวณบ่อน้ำแอ่งน้ำ เพราะอาจพลัดตกและจมน้ำตาย ข้อ 8 กินอาหารสุกสะอาดปราศจากสารอันตราย ข้อ 9 อย่าสอดนิ้วมือเข้าไปในรูปลั๊กไฟ เพราะอาจทำให้ไฟดูดถึงตายได้
ข้อ 10 อย่าวิ่งไล่จับในห้องเรียน เพราะอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ข้อ 11 อย่าวิ่งเล่นบริเวณที่รก เพราะอาจเป็นที่อยู่ของสัตว์มีพิษ ข้อ 12 อย่าเล่นเครื่องเล่นในท่าพลิกแพลง ซึ่งอาจทำให้ตกลงมาพิการได้ ข้อ 13 อย่าเล่นของที่เป็นวัตถุระเบิด เช่น ปืนแก๊ป ประทัด ดอกไม้ไฟ